เวียร์โชว์ภาพครอบครัวอบอุ่นฉลองวันคริสต์มาสขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อป้ายแดงสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศหลังจากภรรยาสาวคนสวยวิกกี้พีมนยา คลอดลูกสาวน้องวิรินงานนี้คุณพ่อออกอาการเห่อลูกสาวหนักมากโพสต์รัวอวดโมเมนต์น่ารักๆของน้องวิรินแบ บอบอรัวๆเลยทีเดียวล่าสุดป้าเวียก็ออกมาเผยโมเมนต์ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาฉลองวันคริสต์มาสเป็นปีแรก พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่ารักเรียกว่าเป็นภาพที่อบอุ่นเต็มตื้นทุกความรู้สึกเลยทีเดียวเวียร์โชว์ภาพครอบครัวอบอุ่นฉลองวันคริสต์มาสขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อป้ายแดงสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศหลังจากภรรยาสาวคนสวยวิกกี้พีมนยา คลอดลูกสาวน้องวิรินงานนี้คุณพ่อออกอาการเห่อลูกสาวหนักมากโพสต์รัวอวดโมเมนต์น่ารักๆของน้องวิรินแบ บอบอรัวๆเลยทีเดียวล่าสุดป้าเวียก็ออกมาเผยโมเมนต์ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาฉลองวันคริสต์มาสเป็นปีแรก พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่ารักเรียกว่าเป็นภาพที่อบอุ่นเต็มตื้นทุกความรู้สึกเลยทีเดียว